ต้องจบครับ
แม่ไม้มวยไทยครับแก้แก้คนต่อยซ้ายที่ดีครับไป
โอ้ เตะตัด กำลังนะครับ
ครับ
สองคู่สองสองนับเออสองน็อกแล้วครับ ดุจริงๆครับวันนี้ฮะคู่แรกยกสองคู่สองยกสามครับ
สองคู่ไปแล้วครับ ยกสองคู่หนึ่ง
ได้ได้ น่าได้ได้ เอ่อสวัสดีริโว่ โดนอะไรอ่ะ
โดนแข้งครับ
โดนแข้ง อ๋อแขนซ้นเลยเหรอ
ซนครับ
อ๋อ โดนบริเวณ
โดนตรงข้อพอดีครับ
อ๋อโดนตรงข้ออ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้อง
ไม่ได้เก่ง ขอโทษครับ
เราเต็มที่แล้วมัน
มาเต็มที่แล้ว
ของมันพลาดกันได้เนาะ
มันโดนจังหวะไม่ได้เก่งด้วยครับ
เออ ครับ เตะเข้าข้อพอดีครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ได้ก่อน
อ่ะก็วันนี้ ถือว่าเกมจบไวใช่ไหมแสดงว่าพี่ศึกษาเกมการชกมาอย่างดีเลย
ครับ อ๋อดูดูเทปเขาดูเทปเขาแล้วก็แก้ทางให้เด็กบอกให้ระวังหมัดครับออกแข้งหนักๆเพราะว่าเราได้ช่วงช่วงหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
เขาได้หนาแต่เราได้ช่วง ไม่เด็กซ้อมดีด้วยพันนี้เด็กตั้งใจมาก
อืม ครับ
คือพี่แกฝากไปก็ให้ดูแลแล้วก็ต้องดูแลเต็มที่
ครับ
เด็กก็
โอ้
ซ้อมตั้งใจซ้อม
ครับที่สองพกมนี่ไม่ว่าจะเป็นมวยตัวเองมวยฝากซ้อมชนะหมด
ครับผม
นะครับอ่านี่เพชรชานนท์เป็นไงบ้างน้องวันนี้
ครับ ครับก็ต้นๆกดดันนิดหน่อยครับ
เออเพราะว่าเขาก็เตะขาต่อยหมัดเหมือนกันแต่ว่าเรานี่เล่นงานเขาถึงน็อกเลยนะ
ครับ ครับ คิดว่า
ทำอะไรนะทำอะไรนะ
เตะครับเตะ
เตะโดนตรงไหนครับ
เข้าต้นแขนครับ
อ๋อโดนต้นแขน
ครับ
แสดงว่าอาวุธเราแรงอะดิ
ครับ
นี่ชนะกี่ไฟต์แล้วครับ
ก็สามไฟต์แล้วครับ
สามไฟต์ติดแล้ว
ครับต่อยสามยกมาสองไฟต์ด้วยแล้วก็ไฟต์นี้ห้ายก
อืมก็กลับมาเคลื่อนไหวห้ายกไฟต์แรก
ครับ
ใช่ไหมอ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างเพชรชานนท์
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับผม อัดฉีดเท่าไหร่วะเนี่ย
พี่อาจีไว้สองหมื่นครับ
เออโอ้โห
ครับ ซ่อนคางไว้ใต้แขนโดนเตะหมุนออกไปถีบยันครับ ปั้งเนี่ยครับ ทั้งแข้งเลยนะครับ หมัดซ้ายครับ โดนแถวขมับครับ ดูนะครับ super slow ทะลุการ์ดนะครับต่อยทะลุการ์ดครับต่อยก่อนครับ ฝั่งของริโว ดูนะครับเข้าไปโดดเข่าลอยและสับศอกครับเติมเข้าไปปากโดนเตะแขนซ้ายครับ ซ้ายตราสังซ้ายโดนมัดซะแล้วครับโอ้โหด้วยครับ มีอาการให้เห็นครับแล้วหลังจากนั้นโดนเลยครับโดนย้ำครับ มีโอกาสโต้กลับเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นข้างถนัดซะด้วยครับปั้งเข้าไปตรงข้อเนี่ยครับแล้วออกอาการชัดเจนว่ามันเจ็บมันจี๊ดครับ นี่ก็กะทีเด็ดเหมือนกันครับเตะปลายคาง ท่านผู้ชมครับ ท่านว่าเห็นแล้วนะครับว่ายกที่แล้วนะมีแขนซ้ายโดนแล้วมีอาการครับ มายกนี้ครับย้ำแล้วครับย้ำหูตะปูครับโอ้นี่นับแรกนะครับ แต่ก็กัดฟันขึ้นมาครับ หรือว่ากัดฟันขึ้นมาโดนดาบสองครับกัดฟันต่อครับกัดต่อยสวนแล้วครับ ก็เอาทีเดียวอยู่โอ้ยมันไม่ไหวครับสุดท้ายต้องจบครับ
นี่แหละครับ แม่ไม้มวยไทยครับแก้แก้คนต่อยซ้ายที่ดีครับเตะ
โอ้ เตะตัดกำลังนะครับ
ครับ
สองคู่สองสองนับเออสองน็อกแล้วครับ ดุจริงๆครับวันนี้ฮะคู่แรกยกสองคู่สองยกสามครับ
สองคู่ไปแล้วครับ ยกสองคู่หนึ่งยก คู่สองนี่ยกสามนะครับ
โอ้ได้ได้ดูมวยกันเต็มๆครับวันนี้ครับ